Movie Shake วันแม่ปีนี้ใส่ใจคนที่เรารักด้วยแบรนด์
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ คอหนังสยองขวัญคงกำลังเฝ้ารอการกลับมาของตำนานผีดุ The Ring กับวิญญาณร้ายของซาดาโกะที่ตามเอาชีวิตทุกคนที่ดูวิดีโอต้องคำสาปของเธอ และภาคใหม่ใน Sadako DX เขาก็กลับมาเอาชีวิตทุกคนที่ดูวิดีโอเหมือนเดิม แต่คราวนี้ระยะเวลาหดสั้นลงจาก เจ็ด วัน เหลือเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ซึ่งในภาคแรกเนี่ย อย่าง The Ring คำสาปมรณะเป็นเรื่องราวของวิดีโอเทป ที่เต็มไปด้วยภาพฝันร้ายอันนำไปสู่โทรศัพท์ที่โทรมาทำนายความตายของคนที่ดู ซึ่งจะเกิดขึ้นภายใน เจ็ด วันข้างหน้า ในส่วนของภาคต่อ Sadako DX ครับ เป็นเรื่องราวของเด็กสาวอัจฉริยะที่มี ไอ คิว สองร้อย ที่ต้องหาทางไขปมปริศนาของซาดาโกะให้ได้ หลังจากที่มีผู้คนทั่วญี่ปุ่นต้องตายหลังจากดูคลิปต้องคำสาป โดยหนังจะฉายรอบปฐมทัศน์โลกในเทศกาลหนัง Fantasia International Film Festival ที่จัดขึ้นในแคนาดาระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคมนี้ครับ ส่วนแฟนชาวไทยจะได้ชมกันเมื่อไหร่ ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.